เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2567 นายบุญยงค์ จันทร์แสง หัวหน้าพรรคประชาไทย ได้เข้าร่วมพิธีสืบสานวัฒนธรรม กลุ่มชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยง ในการผูกข้อมือเรียกขวัญอันเป็นประเพณีแต่ดั้งเดิมของชาวชาติพันธุ์ ณ วัดพระยาสุเรนทร์ เขตคลองสามวากรุงเทพ โดยมีผู้ ร่วมงานชาวชาติพันธุ์จำนวนมากที่มาจากหลายพื้นที่ และได้รับการต้อนรับ เป็นกันเองอย่างดี โดยหัวหน้าพรรคประชาไทยกล่าวว่ายินดีที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้เป็นครั้งแรก รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง และพร้อมให้ความร่วมมือเพื่อนำปัญหากลุ่มชาติพันธุ์ อาทิเรื่องการเข้าถึงที่ดินทำกิน เรื่องของสถานะทางทะเบียน ตลอดจนปัญหาการเข้าถึงสวัสดิการด้านสาธารณสุขและอื่นๆ พร้อมผลักดันกฎหมายคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ให้สำเร็จไปด้วยดีต่อไป
กราบสวัสดีพี่น้อง ชาติพันธุ์ จากทั่วทุกประเทศ ที่มาร่วมงานผูกข้อมือ เรียกขวัญในวันนี้ กระผม ขออนุญาตแนะนำตัวสักเล็กน้อยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา และกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการจัดงานทุกท่านพี่สุรพลกองจันทึกและคณะกรรมการทุกท่านนะครับได้ร่วมกันผลักดัน พระราชบัญญัติ ส่งเสริมวิถีของชาติพันธุ์คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของชาติพันธุ์กันอยู่ผมดร.บุญยงค์ จันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทยแต่เราจะไม่มาพูดการเมืองวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาติพันธุ์ท่านสวัสดีครับเป็นทางการสวัสดีครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวสักครั้งหนึ่งในวันนี้ เราเป็นพรรคการเมืองหน้าใหม่แต่ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะครับ7 ปีเลือกตั้งที่ผ่านมายังไม่มีสสเท่าไหร่แต่วันนี้ชาติพันธุ์หนึ่งคือกลุ่มที่เรากำลังผลักดัน ให้มีพระราชบัญญัติคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์กำลังจะเข้าสู่ผ่านสภา ไม่กี่อาทิตย์หน้าจะสู่สภาผู้แทนราษฎรในวาระที่3แล้วจะคุ้มครองพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เรากำลังมีปัญหาในกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งประเทศ ผมได้ทำการศึกษาเรื่องนี้มาพอสมควรหลายปีเราเห็นว่าพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เราเป็นบุคคลชั้นสอง ไม่มีสิทธิเสรีภาพไม่ว่าเรื่องที่ดินที่อยู่ทำกินสิทธิในการเข้าถึงระบบสาธารณสุขเรื่องของการศึกษา เรื่องของเด็กที่มีกลุ่มจีต่างๆเหล่านี้เราศึกษามาพอสมควรเราหวังว่าเราจะเป็นพรรคการเมืองหนึ่งในอนาคต ที่จะเป็นปากเป็นเสียง แทนพี่น้องชาติพันธุ์ทั้งหมด ไม่มีสถานะทางทะเบียนต่างๆเกิดในเมืองไทยมาแล้วอยู่กับบรรพบุรุษไทยมาแล้วไม่รู้เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่เราสืบสานวัฒนธรรมประเพณีจารีตประเพณี จำนวนคนที่อยู่ชาติพันธุ์เนี่ยเท่าที่ศึกษาดูเนี่ยไม่ใช่น้อย 9 ล้านกว่าคนเนี่ยที่มีปัญหาบางคนก็มีบัตรประชาชนบางคนก็ไม่มีบัตรประชาชน เราจะทำอย่างไรให้พวกเรามีสิทธิมีความเสมอภาคมีความเท่าเทียมกันในการที่จะมาเป็นชนชาติของคนไทยใต้บรมโพธิสมภารของในหลวงเรารัชกาลที่10อย่างนี้พี่น้องผมขอฝากเชียร์ตัวผมในอนาคตได้ไหมครับพี่น้องครับ ถูกใจจังปรบมือเสียงดังอย่างนี้วันนี้ผมวันหยุดวันอาทิตย์ถึงเป็นวันที่ชาติพันธุ์ทุกคนมาวันหนึ่งปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง15 ค่ำเดือน 9ผมก็รู้ว่าทุกท่านมาจากหลายที่นะครับทุกท่านมาจากหลายที่ผมมีความภูมิใจและเต็มใจเป็นอย่างยิ่งรู้สึกเข้ามาที่นี่แล้วอบอุ่นเหลือเกิน
ธนรักษ์ศรีบุญเรืองรายงาน.